หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เร็วยุงกัดคัน สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี SC ปากช่อง วันนี้ก็จะมารีวิวกับ อัพไปแล้วนะครับ แล้วพี่ลูกค้าเล่นตกมานะครับ ก็ซ่อมนิดหน่อยนิดหน่อยนะ ก็เปลี่ยนอะไหล่แล้ว แล้วก็ทำการเซตให้ใหม่นะครับผมนะ ก็บินนิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็เจ้าของเดียวกันกับลำนี้นะครับ เจ้าของเดียวกัน
สรุปเหมือนเดิมกับ อะไรนะ
เหมือนเดิม นิ่งเหมือนเดิม
เหมือนเดิมกับ อะไรเมื่อกี้ที่พูดคลิปนู้นอ่ะ
จำไม่ได้ <laughs> ว่าเถอะมันจบไปแล้ว มันคนละตอนกันแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนกัน
อ๋อเหมือนเดิมกับเหมือนกัน
นะฮะลำนี้ก็เป็น V450 นะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกันนะครับ เข้าเหมือนเดิมเหมือนกันหมดเลย พี่เขามีวิทยุ2ตัว อันนี้ตัวที่2ก็คือเข้าฟังก์ชันเหมือนกัน เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ต้องงงเหมือนเดิม เสียบปลั๊กเลย นะ โอเค ทีนี้ก็โหมด invert flip ไม่มีนะครับลำนี้ไม่มีตีลังกานะครับ เพราะว่าทำบ่ได้นะครับ
อ่า
<laughs> พื้นที่มันจำกัดนะครับ
อ่า
มันมีปัญหาแถวๆชุดตรงเนี้ยครับ ก็เลยไม่ได้ทำตีลังกาให้นะครับ ม
เออนั่นอ่ะ
ันเกี่ยวกับเรื่ององศาใบพัดนะครับ แล้วก็ ชุด swash plate อะไรต่างๆ เนี่ย คือ มันไม่พอครับ ก็เลยไม่ได้ทำ invert ให้ แต่ บินแบบไม่ invert ก็โอเคนะครับ บินดี เรียบร้อย ใส่ canopy เสร็จก็ วางบินเลย เหมือนเดิม เข้า GPS นะครับ ไฟยังไม่เขียวเลย ไฟส้มอยู่เลย ไม่
รีบ เขียวแล้ว
เอาเขียวแล้วไป
บายบาย
bye <laughs> bye อาการหนัก เหมือนเดิมครับ arm ซ้าย4วินะครับ ครบ4 วิแล้วก็
ลำไหนลำไหนขึ้น
ฮะลำเขียว
ลำไหน
<laughs> ลำเขียวขึ้น เขียวหรือเหลือง สีอะไร
เงิน
ไม่ใช่สีอะไร
เขียว
เขียวใช่ไหม
เออนี่เหลือง
สุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไป เร่งขึ้นไป วอลกิล่า V450 นะครับผมนะบินตกมาก็ซ่อมให้นิ่งเหมือนเดิมนะครับดูหางครับ หางเฮลิคอปเตอร์นะครับ ดู หมุนรอบหมุนรอบปึ๊บ เหมือนเดิม
มาทางนี้ ตรงนั้นมืด
อ๋อมืดเหรอ
ป่าไง โอ้ยยุงกัด
อันนี้ก็5 นาทีพอนะครับตั้งเวลาไว้แล้วนะครับนี่เวลาเดินอยู่นะครับ พอมันครบ5 นาทีก็เอาเครื่องลงนะครับอย่าบินนานเกินนะครับเพราะว่าแบตมันจะหมดกลางอากาศนะครับ แบตหมดกลางอากาศแล้วเครื่องมันจะหยุดแล้วดับทันที นะครับ
ง่วงนอนเหรอ skill ในการถ่ายรูป โชว์ โชว์
เอาแล้วเลยหัวทิ่มไปเลยเป็นไงซิ่งไหมซิ่งไหม ซิ่งไหมซิ่งไหม
กี่ซีซีเนี่ย
ฮะ
กี่ซีซี
155 ซีซี มีระบบ VVA ด้วยอาชู เป็นไงเป็นไง ยุคสมัยนี้ต้องวาล์วแปรผันอย่างเดียวแล้วครับ ตีเป็นไงแล้วเอาอยู่หมดนะ
เหมือน
V450 นะก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับ อาการ เลี้ยวเดินทางนะฮะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเราค่อยๆบิน ช้าๆบินไปเรื่อยๆครับ มันก็จะนิ่มนะครับ ถ้าบินเลี้ยวแคบๆมันก็จะฟึบ
มันไม่ทำโดรนถ่ายวิดีโออะ
ฟึบ ไม่ทำ
ไม่เราหนูจะไม่ต้องใช้ gimbal ไงใช้โดรนถ่าย
เอางั้นเลยเหรอ จะว่างไปแล้วนะช่างภาพจะว่างเกินไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
auto เลข8เหมือนเดิมนะครับใช้งานได้ทุกฟังก์ชันยกเว้น
โห
invert flip นะครับ
ช่างภาพก็ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลยเนาะ
ใช่ นะครับ
สากกระเบือยันเรือไททานิก
ไททานิกเลยเหรอ
<laughs> เราชอบอัปเกรด
อัปเกรดด้วย ยกเลิกครับยกเลิกบินเลข8เลข0ไอ360ก็บินได้นะครับ home
ไปไหนอ่ะ
บินลงมาจอดเองอัตโนมัติ อันนี้ home ใกล้ๆให้ดูครับมัน home ได้ทุกลำนะครับที่ทำไปนะฮะ
เกือบไม่บิน
สงสัยจะขี่360แน่ๆเลยลำนี้ ลดระดับเพดานการบินลงมาเองอัตโนมัตินะครับนะฮะตอนนี้คือ เครื่องจะลงอย่างเดียวนะฮะ <laughs> คนไม่ต้องลงช่างภาพไม่ต้องลง
<laughs> ไม่ลงก็ไม่เห็นไง
นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า V450 จะขี่ X360 หรือเปล่านะฮะ ก็คือตอนที่เครื่องกำลังลงเนี่ยเราเปลี่ยนทิศทางได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนทิศทางการลงจอดได้นะครับเนี่ยจะให้มันลงไปจอด X3 กับ X360 ก็ยังได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาโหมา
นะ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เราเปลี่ยนทิศทางได้นะครับเนี่ย
เอามันออกมา
เปลี่ยนทิศทางได้ครับเนี่ยหันหางก็ได้ครับเนี่ย อย่างนี้ก็ได้
เอาเขาดับเองเหรอ
เขาดับเองครับในเฉพาะในโหมด Return Home นะฮะ แล้วเราก็มาคำว่า stop stop ก็คือเนี่ย สุดเลยนะครับ
แล้วอยากเล่นเลยอ่ะ
อยากเล่นเลย ก็มาคำว่า GPS แล้วก็เล่นต่อ
ไม่ได้เล่นเครื่องบิน
ไม่เล่นเครื่องบินเล่นเลย แล้วก็เนี่ยครับ
ว้ามุกไม่หาเลย
ดูคลิปผมบ่อยๆนะฮะ กับ ฟังก์ชันการเล่นนะครับมันไม่มีอะไรมากนะฮะมีแค่นี้เองครับ
ลิ้นจะรัวไปไหนเนี่ยถามจริงๆ
บินได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ได้เหมือนเดิมนะฮะโอเคฟ้ามืดแล้วแหละเอาเครื่องลง
เหมือนรำคาญตากล้องอ่ะ
1 2 3ปล่อยมือ
สี่
โอเคนะครับ
ครับ
ทำตาม คลิปนะเอาให้เป๊ะๆเลยนะครับผมมา
เป๊ะๆกับพอดีเนี่ยมันอันเดียวกันนะ
เหมือนกัน ทีนี้เราก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนกัน
เหมือนเดิมเหมือนกัน
ดึงปลั๊กที่
เฮลิคอปเตอร์ออก
เฮลิคอปเตอร์ออกแล้วก็
ปิดสวิตช์ที่รีโมท
ถูกต้องครับ เหมือนเดิม
เหมือนกัน โอ้ย ปวดสมอง
โอเคก็เสร็จแล้วนะครับกับงานซ่อมนะครับผมนะบินตกมาก็ พังไม่เยอะนะก็ บินนิ่งเหมือนเดิมนะฮะก็มีเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ มีเปลี่ยนอะไรบ้างวะ
โอ้ฉันไม่รู้ก็แกละเด้อ
เดี๋ยวดูก่อนเปลี่ยนอ๋อมีแกนหางกับลิงก์นะแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่พังแล้วก็ปรับ ใหม่นะ เพราะมันพอตกปุ๊บมันเคลื่อนนะพวก องศาถ้วยสวัสดเพจมันจะเคลื่อนนะองศาพีชมันจะเพี้ยนนะก็ปรับให้ใหม่ โอเค ใส่ canopy เข้าไป ก็เรียบร้อยครับผมกับงานซ่อมนะครับ Valkyrie V450 นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี SC ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำ มือใหม่เล่นไม่เป็นก็บินได้นะครับเพียงแค่ดูคลิปของผมบ่อยๆดูทีๆดูเยอะๆนะครับรับรองบินเป็นแน่นอนนะครับ ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ให้หนูด้วยนะคะ